ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นตรัสจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน16วิธีอย่างนี้แล้ว บัดนี้เพื่อจะตรัสธัมมานุปัสสนา5วิธี จึงตรัสว่า กถัญจะภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธัมมานุปัสสนาเป็นอย่างไรเล่าเป็นต้น อีกอย่างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสการกำหนดรูปกรรมฐานล้วนด้วยกายานุปัสสนา ตรัสการกำหนดอรูปกรรมฐานล้วนๆด้วยเวทนานุปัสสนาและจิตตานุปัสสนา บัดนี้ เพื่อจะตรัสการกำหนดรูปกรรมฐานกับอรูปกรรมฐานผสมกัน จึงตรัสว่า กถัญจะภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธัมมานุปัสสนาเป็นอย่างไรเล่าเป็นต้น อนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสการกำหนดรูปขันธ์ด้วยกายานุปัสสนา ตรัสการกำหนดเวทนาขันธ์ด้วยเวทนานุปัสสนา ตรัสการกำหนดวิญญาณขันธ์ ด้วยจิตตานุปัสสนา บัดนี้เพื่อจะตรัสแม้การกำหนดสัญญาขันธ์และสังขารขันธ์จึงตรัสว่า กถัญจะภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธัมมานุปัสสนาเป็นอย่างไรเล่าเป็นต้น นิวรณบัน บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสันติมีอยู่ คืออยู่พร้อมด้วยอำนาจฟุ้งขึ้นเนืองๆบทว่าอสันติไม่มีอยู่ คือไม่มีอยู่พร้อมเพราะไม่ฟุ้งขึ้น หรือเพราะละได้แล้ว บทว่า ก็โดยประการใด ความว่า กามฉันทะเกิดขึ้นเพราะเหตุใด บทว่า ตัญจะปชานาติ ก็รู้ชัดประการนั้น คือรู้ชัดเหตุนั้น ทุกๆบทพึงทราบความโดยนัยยะนี้นี่แหละ เหตุเกิดกามฉันท์ ในนิมิตทั้งสองนั้น กามฉันท์ย่อมเกิดขึ้นเพราะมนสิการโดยไม่แยบคายในสุภนิมิต สิ่งที่งามก็ดี อารมณ์ที่งามก็ดี ชื่อว่าสุภนิมิต การใส่ใจโดยไม่มีอุบาย การใส่ใจนอกทาง การใส่ใจในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าสุข ในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าตัวตน หรือในสิ่งที่ไม่งามว่างาม ชื่อว่า อโยนิโสมนสิการ วงเล็บ การใส่ใจโดยไม่แยบคาย วงเล็บปิด เมื่อภิกษุทำอโยนิโสมนสิการนั้นให้เป็นไปมากๆในสุภนิมิตนั้น กามฉันท์ย่อมเกิดขึ้น เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรควงเล็บปิด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสุภนิมิตมีอยู่ การทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในสุภนิมิตนั้น นี้เป็นอาหารเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกามฉันท์ที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อทำให้กามฉันท์ที่เกิดแล้วให้กำเริบยิ่งขึ้นดังนี้ เหตุละกามฉันท์ ส่วนกามฉันท์นั้น จะละได้ ก็ด้วยโยนิโสมนสิการ วงเล็บ การใส่ใจโดยแยบคาย วงเล็บปิด ในอสุภนิมิต สิ่งที่ไม่งามก็ดี อารมณ์ที่ไม่งามก็ดี ชื่อว่าอสุภนิมิต การใส่ใจโดยอุบาย การใส่ใจถูกทาง การใส่ใจในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าทุกข์ ในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าไม่ใช่ตัวตน หรือในสิ่งที่ไม่งามว่าไม่งาม ชื่อว่า โยนิโสมนสิการ เมื่อภิกษุทำโยนิโสมนสิการนั้นให้เป็นไปมากๆในอสุภนิมิตนั้น ย่อมละกามฉันท์เสียได้ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรควงเล็บปิด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อสุภนิมิตมีอยู่ การทำให้มากๆซึ่งโยนิโสมนสิการในอสุภนิมิตนั้น นี้เป็นอาหารเพื่อความไม่เกิดแห่งกามฉันท์ที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อละกามฉันท์ที่เกิดแล้ว ธรรมสำหรับละกามฉันท์ อีกอย่างหนึ่ง ธรรมหกประการย่อมเป็นไปเพื่อละกามฉันท์ คือ 1. การถืออสุภนิมิตเป็นอารมณ์ 2. การประกอบเนืองๆซึ่งอสุภภาวนา 3. การรักษาทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย 4. ความรู้จักประมาณในโภชนะ 5. ความมีกัลยาณมิตร 6. พูดแต่เรื่องที่เป็นสัปปายะ วงเล็บเป็นที่สบาย วงเล็บปิด จริงอยู่เมื่อภิกษุกำหนดอสุภนิมิต10อย่างอยู่ก็ละกามฉันท์ได้ เมื่อเจริญอสุภะ10ก็ดี เมื่อปิดทวารในอินทรีย์ทั้งหลายก็ดี รู้จักประมาณในโภชนะ เพราะเมื่อมีโอกาสจะบริโภค 4-5 คำมีอยู่ ก็ดื่มน้ำ ยังอัตภาพให้เป็นไปได้ ก็ย่อมละกามฉันท์ได้ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวไว้ วงเล็บ ในขุททกนิกายเถรคถา วงเล็บปิด ว่า จัตตาโรปัญจะอโปเล อพุตวาปิเว อลังผาสุวิหารายะ ปหิตัตตัสสะภิกขุโน ภิกษุพึงเว้นคำข้าวเสีย 4-5 คำ เลิกฉัน แล้วดื่มน้ำเสีย นี่เป็นข้อปฏิบัติอันสมควรสำหรับภิกษุผู้มีตนอันส่งไปแล้ว แม้ภิกษุผู้เสพกัลยาณมิตร ซึ่งเป็นผู้ยินดีในการเจริญอสุภะ เช่นพระติสสเถระ ผู้เจริญอสุภกรรมฐาน ก็ย่อมละกามฉันท์ได้ แม้ด้วยการเจรจาปรารภเรื่องที่เป็นที่สบาย อาศัยอสุภะ10ในอิริยาบถ ยืนและนั่งเป็นต้น ก็ย่อมละกามฉันท์ได้ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ธรรม6ประการย่อมเป็นไปเพื่อละกามฉันท์ดังนี้ ภิกษุย่อมรู้ชัดว่า ก็กามฉันท์ที่ละได้แล้ว ด้วยธรรม6ประการนี้ ย่อมไม่เกิดอีกต่อไปด้วยอรหัตตมรรค เหตุเกิดพยาบาท ส่วนพยาบาทย่อมเกิดเพราะอโยนิโสมนสิการในปฏิฆนิมิต ปฏิฆะ วงเล็บ ความขุ่นใจ วงเล็บปิด ก็ดี อารมณ์อันช่วยให้เกิดปฏิฆะก็ดี ชื่อว่าปฏิฆนิมิต ในคำว่าปฏิฆนิมิตเป็นต้นนั้น อโยนิโสมนสิการมีลักษณะเป็นอย่างเดียวกันในธรรมทั้งปวง เมื่อภิกษุทำอโยนิโสมนสิการนั้นให้เป็นไปมากๆ ในปฏิฆนิมิตนั้น พยาบาทย่อมเกิด เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกาย มหาวรวรรค วงเล็บปิด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิฆนิมิตมีอยู่ การไม่ทำให้มาก ซึ่งโยนิโสมนสิการในปฏิฆนิมิตนั้น นี้เป็นอาหารเพื่อความเกิดแห่งพยาบาทที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อทำให้พยาบาทที่เกิดแล้ว กำเริบเสบสารขึ้น ดังนี้ เหตุละพยาบาท แต่พยาบาทนั้นจะละได้ก็ด้วยการใส่ใจโดยแยบคายในเมตตาเจโตวิมุตติ ในคำว่าเมตตาเจโตวิมุตตินั้น เมื่อพูดกันถึงเมตตา ย่อมควรทั้งอัปปนาทั้งอุปจาระ บทว่าเมตตาเจโตวิมุตติ ได้แก่อัปปนาโยนิโสมนสิการมีลักษณะดังกล่าวแล้ว เมื่อภิกษุทำโยนิโสมนสิการให้เป็นไปมากๆในเมตตาเจโตวิมุตตินั้น ย่อมละพยาบาทได้ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรควงเล็บปิด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาเจโตวิมุตติมีอยู่ การทำให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในเมตตาเจโตวิมุตตินั้น นี้เป็นอาหารเพื่อความไม่เกิดแห่งพยาบาทที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อละพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วดังนี้ธรรมสำหรับละพยาบาท อีกอย่างหนึ่ง ธรรมหกประการย่อมเป็นไปเพื่อละพยาบาท คือ 1. การกำหนดนิมิตในเมตตาเป็นอารมณ์ 2. การประกอบเนืองๆซึ่งเมตตาภาวนา 3. การพิจารณาถึงความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตน 4. การทำให้มากซึ่งการพิจารณา 5. ความมีกัลยาณมิตร 6. การพูดแต่เรื่องที่เป็นที่สบาย จริงอยู่ แม้เมื่อภิกษุกำหนดเมตตากรรมฐานด้วยการแผ่เมตตาไปทั่วทิศ โดยเจาะจงหรือไม่เจาะจง อย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมละพยาบาทได้ เมื่อภิกษุเจริญเมตตาโดยแผ่ไปทั่วทิศโดยเจาะจง ไม่เจาะจงก็ดี เมื่อพิจารณาถึงความที่ตนและคนอื่นมีกรรมเป็นของของตน อย่างนี้ว่า ท่านโกรธคนนั้นจะทำอะไรเขาได้ ท่านอาจจะทำศีลเป็นต้นของเขาให้พินาศได้หรือ ท่านมาแล้วด้วยกรรมของตน จักไปด้วยกรรมของตนนั่นแล ขึ้นชื่อว่าการโกรธผู้อื่น ก็เป็นเช่นเดียวกับผู้ปรารถนาจะจับถ่านไฟที่คุโชน ซี่เหล็กอันร้อนจัดและอุจจาระเป็นต้น ประหารผู้อื่นฉะนั้น หรือถึงคนนั้นโกรธท่าน จักทำอะไรได้ เขาจักอาจทำศีลเป็นต้นของท่านให้พินาศได้หรือ เขามาด้วยกรรมของตน ก็จักไปตามกรรมของเขานั่นแหละ ความโกรธนั้นจักตกลงบนกระหม่อมของเขานั่นเอง เหมือนประหารผู้ไม่ประหารตอบ และเหมือนนำธุลีซัดไปในที่ทวนลมฉะนั้น ดังนี้ก็ดี เมื่อพิจารณา กัมมัสสกตาทั้งสองหยุดอยู่ในการพิจารณาก็ดี คบกัลยาณมิตรผู้ยินดีในการเจริญเมตตา เช่นท่านพระอัสสคุตตะเถระก็ดี ย่อมละพยาบาทได้ แม้ด้วยการเจรจาเรื่องที่เป็นที่สบาย ซึ่งอาศัยเมตตา ในอิริยาบถทั้งหลาย มียืน นั่ง เป็นต้น ก็ละพยาบาทได้ เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ธรรมหกประการย่อมเป็นไปเพื่อละพยาบาท ดังนี้ ภิกษุย่อมรู้ชัดว่า ก็พยาบาทที่ละได้แล้วด้วยธรรมหกประการนี้ ย่อมไม่เกิดต่อไปด้วยอนาคามิมรรค เหตุเกิดถีนมิทธะ ถีนมิทธะย่อมเกิดด้วยอโยนิโสมนสิการในธรรมทั้งหลาย มีอรติเป็นต้น ความไม่ยินดีด้วยกับเขา วงเล็บ ริษยา วงเล็บปิด ชื่อว่าอรติ ความคร้านกาย ชื่อว่าตันที ความบิดกาย บิดขี้เกียจ ชื่อว่า วิชัมพิตา ความมึนเพราะอาหาร ความกระวนกระวายเพราะอาหาร ชื่อว่า ภัตตสมถะ อาการคือความย่อหย่อนแห่งจิต ชื่อว่าความย่อหย่อนแห่งจิต เมื่อภิกษุทำอโยนิโสมนสิการให้เป็นไปมากๆในอรติเป็นต้นนี้ ถีนมิทธะย่อมเกิด เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกายมหาวรวรรค วงเล็บปิด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความไม่ยินดี ความคร้านกาย ความบิดกาย ความเมาอาหาร ความหดหู่แห่งจิตมีอยู่ การทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในธรรมเหล่านี้ นี้เป็นอาหารเพื่อความเกิดแห่งถีนมิทธะที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อทำถีนมิทธะที่เกิดแล้วให้กำเริบเสบสารยิ่งขึ้น ดังนี้ เหตุละถีนมิทธะ แต่ถีนมิทธะนั้นจะละได้ด้วยโยนิโสมนสิการในธรรมทั้งหลาย มีอารัพภธาตุเป็นต้น ความเพียรเริ่มแรก ชื่อว่าอารัพภธาตุ ความเพียรที่มีกำลังกว่าอารัพภธาตุนั้น เพราะออกไปพ้นจากความเกียจคร้านแล้ว ชื่อว่านิกกมธาตุ ความเพียรที่มีกำลังยิ่งกว่านิกกมธาตุแม้นั้น เพราะล่วงฐานอื่นๆ ชื่อว่า ประกมธาตุ วงเล็บ ก้าวไปข้างหน้า บากบั่น วงเล็บปิด เมื่อภิกษุทำโยนิโสมนสิการให้เป็นไปมากๆในความเพียรสามประเภทนี้ ย่อมละถีนมิทธะได้ เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรควงเล็บปิดว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธาตุคือความเริ่มความเพียร ธาตุคือความออกพ้นไปจากความเกียจคร้าน ธาตุคือความก้าวไปข้างหน้ามีอยู่ การทำให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในธาตุเหล่านั้น นี้เป็นอาหารเพื่อความไม่เกิดแห่งถีนมิทธะที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อละถีนมิทธะที่เกิดแล้วดังนี้ ธรรมสำหรับละถีนมิทธะ อีกอย่างหนึ่ง ธรรมหกประการย่อมเป็นไปเพื่อละถีนมิทธะ คือ 1. การกำหนดนิมิตในโภชนะส่วนเกิน 2. การผลัดเปลี่ยนอิริยาบถ 3. การใส่ใจถึงอโลกสัญญา วงเล็บ คือความสำคัญว่าสว่างสว่าง วงเล็บปิด 4. การอยู่กลางแจ้ง 5. ความมีกัลยาณมิตร 6. การเจรจาแต่เรื่องที่เป็นที่สบาย เพราะว่าเมื่อภิกษุบริโภคโภชนะ เหมือนพราหมณ์ที่ชื่ออาหาระหัตถกะ ที่ชื่อตัตตระวัตกะ ที่ชื่ออสังสาตกะ ที่ชื่อกากะมาสกะ และที่ชื่อพุตตวมิตกะ นั่งในที่พักกลางคืนและที่พักกลางวัน กระทำสมณธรรมอยู่ ถีนมิทธะย่อมมาท่วมทับได้เหมือนช้างใหญ่ แต่ถีนมิทธะนั้นจะไม่มีแก่ภิกษุ ที่เว้นโอกาสบริโภค 4-5 คำแล้ว ดื่มน้ำ ดื่มยังอัตภาพให้เป็นไปปกติ เพราะเหตุนั้น เมื่อภิกษุกำหนดนิมิตในโภชนะส่วนเกินอย่างนี้ ย่อมละถีนมิทธะได้ เมื่อภิกษุเข้าสู่ถีนมิทธะในอิริยาบถใด เปลี่ยนอิริยาบถเป็นอย่างอื่น จากอิริยาบถนั้นเสีย ก็ละถีนมิทธะได้ เมื่อภิกษุใส่ใจแสงจันทร์ แสงประทีป แสงคบเพลิง ในเวลากลางคืน แสงอาทิตย์เวลากลางวันก็ดี อยู่ในที่กลางแจ้งก็ดี เสพกัลยาณมิตร ผู้ละถีนมิทธะได้ เช่นท่านพระมหากัสสปะเถระก็ดี ก็ละถีนมิทธะได้ แม้ด้วยการเจรจาแต่เรื่องที่เป็นที่สบาย ที่อาศัยธุดงค์ในอิริยาบถทั้งหลาย มียืน นั่ง เป็นต้น ก็ละถีนมิทธะได้ เพราะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ธรรมหกประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อละถีนมิทธะ ภิกษุย่อมรู้ชัดว่า ถีนมิทธะที่ละได้ด้วยธรรมหกประการ จะไม่เกิดต่อไปด้วยอรหัตตมรรค ดังนี้ เหตุเกิดอุทธัจจะกุกุจจะ อุทธัจจะกุกุจจะย่อมเกิดด้วยอโยนิโสมนสิการในความไม่สงบแห่งใจ อาการที่ไม่สงบ ชื่อว่าความไม่สงบ คำนี้โดยอรรถก็คืออุทธัจจะกุกุจจะนั่นเอง เมื่อภิกษุทำอโยนิโสมนสิการให้เป็นไปมากๆในความไม่สงบแห่งใจนั้น อุทธัจจะกุกุจจะย่อมเกิด เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกายมหาวรวรรควงเล็บปิด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความไม่สงบแห่งใจมีอยู่ การทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในความไม่สงบแห่งใจนั้น นี้เป็นอาหารเพื่อความเกิดแห่งอุทธัจจะกุกุจจะที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อทำอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดแล้วให้กำเริบเสบสารยิ่งขึ้นดังนี้ เหตุละอุทธัจจะกุกุจจะ แต่อุทธัจจะกุกุจจะนั้น จะละได้ก็ด้วยโยนิโสมนสิการในความสงบแห่งใจ กล่าวคือสมาธิ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกายมหาวรวรรควงเล็บปิด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสงบแห่งใจมีอยู่ การทำให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในความสงบแห่งใจนั้น นี้เป็นอาหารเพื่อความไม่เกิดแห่งอุทธัจจะกุกุจจะที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อละอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดแล้วดังนี้ ธรรมสำหรับละอุทธัจจะกุกุจจะ อีกอย่างหนึ่ง ธรรมหกประการย่อมเป็นไปเพื่อละอุทธัจจะกุกุจจะคือ 1. ความสดับมาก 2. ความสอบถาม 3. ความชำนาญในวินัย 4. ความคบผู้เจริญ 5. ความมีกัลยาณมิตร 6. การเจรจาแต่เรื่องที่เป็นที่สบาย จริงอยู่ เมื่อภิกษุแม้ร่ำเรียนทั้งบาลีทั้งอรรถกถานิกาย1 2 3 4นิกายหรือ5นิกาย ย่อมละอุทธัจจะกุกุจจะได้ แม้ด้วยความเป็นพหูสูต วงเล็บ พหูสัจจะ ความเป็นผู้สดับมาก วงเล็บปิด ภิกษุผู้มากด้วยการสอบถามสิ่งที่ควรและไม่ควรก็ดี ผู้ชำนาญเพราะมีความชำนาญอันสั่งสมไว้ในวินัยบัญญัติก็ดี ผู้เข้าหาพระเถระผู้แก่ผู้เฒ่าก็ดี คบกัลยาณมิตรผู้ทรงวินัยเช่นพระอุบาลีเถระก็ดี ย่อมละอุทธัจจะกุกุจจะได้ แม้ด้วยการเจรจาแต่เรื่องที่เป็นที่สบาย อันอาศัยสิ่งที่ควรและไม่ควร ในอิริยาบถทั้งหลาย มียืน นั่งเป็นต้น ก็ละอุทธัจจะกุกกุจจะได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า ธรรมหกประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อละอุทธัจจะกุกกุจจะ ภิกษุย่อมรู้ชัดว่า เมื่ออุทธัจจะกุกกุจจะละได้แล้วด้วยธรรมหกประการนี้ อุทธัจจะจะไม่เกิดต่อไปด้วยอรหัตมรรค กุกกุจจะไม่เกิดต่อไปด้วยอนาคามิมรรค เหตุเกิดวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาย่อมเกิดได้ด้วยอโยนิโสมนสิการในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งวิจิกิจฉา ความเคลือบแคลง เพราะเป็นเหตุแห่งความสงสัยบ่อยๆ ชื่อว่าธรรมเป็นที่ตั้งแห่งวิจิกิจฉา เมื่อภิกษุทำอโยนิโสมนสิการให้เป็นไปมากๆ ในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งวิจิกิจฉานั้น วิจิกิจฉาย่อมเกิด เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรควงเล็บปิด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งวิจิกิจฉามีอยู่ การทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการ ในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งวิจิกิจฉานั้น นี้เป็นอาหารเพื่อความเกิดแห่งวิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อทำวิจิกิจฉาที่เกิดแล้วให้กำเริบเสบสารยิ่งขึ้น ดังนี้ เหตุละวิจิกิจฉา แต่วิจิกิจฉานั้น จะละได้ก็ด้วยโยนิโสมนสิการในธรรมมีกุศลเป็นต้น เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ วงเล็บ ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรควงเล็บปิด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นกุศล อกุศล ธรรมที่มีโทษ ไม่มีโทษ ธรรมที่ควรเสพ ไม่ควรเสพ ธรรมที่ทราม ประณีต ธรรมที่เทียบด้วยของดำของขาว มีอยู่ การทำให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในธรรมเหล่านั้น นี้เป็นอาหารเพื่อความไม่เกิดแห่งวิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิด หรือเพื่อละวิจิกิจฉาที่เกิดแล้ว ดังนี้ ธรรมสำหรับละวิจิกิจฉา อีกอย่างหนึ่ง ธรรมหกประการย่อมเป็นไปเพื่อละวิจิกิจฉา คือ 1. ความสดับมาก 2. ความสอบถาม 3. ความชำนาญในวินัย 4. ความมากด้วยความน้อมใจเชื่อ 5. ความมีกัลยาณมิตร 6. การเจรจาแต่เรื่องที่เป็นที่สบาย จริงอยู่ แม้เมื่อภิกษุร่ำเรียนทั้งบาลี ทั้งอรรถกถานิกาย1 2 3 4 หรือ 5 นิกาย ย่อมละวิจิกิจฉาได้ด้วยความเป็นพหูสูต เมื่อภิกษุมากด้วยการปรารภพระรัตนตรัย สอบถามก็ดี มีความชำนาญอันสั่งสมไว้ในวินัยก็ดี มากไปด้วยความน้อมใจเชื่อ กล่าวคือศรัทธาที่ยังกำเริบได้ในพระรัตนตรัยก็ดี คบกัลยาณมิตร เช่นท่านพระวักกลี ผู้น้อมใจไปในศรัทธาก็ดี ย่อมละวิจิกิจฉาได้ แม้ด้วยการเจรจาแต่เรื่องที่เป็นที่สบาย อันอาศัยคุณของพระรัตนตรัยในอิริยาบถทั้งหลาย มียืน นั่ง เป็นต้น ก็ละวิจิกิจฉาได้ เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ธรรมหกประการย่อมเป็นไปเพื่อละวิจิกิจฉา ภิกษุย่อมรู้ชัดว่า วิจิกิจฉาที่ละได้ด้วยธรรมเหล่านี้ ย่อมไม่เกิดต่อไป ด้วยโสดาปัตติมรรค ดังนี้ คำว่า อิติอัจฉตังวา หรือภายใน ความว่า พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายของตน ในธรรมทั้งหลายของคนอื่น หรือในธรรมทั้งหลายของตนตามกาล ของคนอื่นตามกาล ด้วยการกำหนดนิวรณ์5อย่างนี้อยู่ ก็ความเกิดและความเสื่อม ในคำว่าพิจารณาเห็นธรรม คือความเกิดและความเสื่อมนี้ ที่กล่าวแล้วในนิวรณ์5 ด้วยอำนาจอโยนิโสมนสิการ และโยนิโสมนสิการ ในสุภนิมิต และอสุภนิมิตเป็นต้น บัณฑิตพึงนำมาเทียบเคียง ข้อต่อไปนี้ก็มีนัยยะดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ สติกำหนดนิวรณ์เป็นอริยสัจสี่ แต่ในนิวรณ์บัญนี้มีต่างกันอย่างเดียว คือพึงประกอบความว่า สติอันกำหนดนิวรณ์เป็นอารมณ์ เป็นทุกขสัจ พึงทราบว่าเป็นทางปฏิบัตินำออกจากทุกข์ของภิกษุผู้กำหนดนิวรณ์เป็นอารมณ์ คำที่เหลือก็เช่นนั้นนั่นแหละ จบ นิวรณบัญ